วันนี้เราจะมาทดสอบสารปรอทในเซรั่มจาริไวท์เซรั่มกันค่ะ โดยเราจะใช้ชุดทดสอบสารปรอท Sure Test Kit for Cosmetic ซึ่งได้รับการยอมรับจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ในนี้จะมีคำแนะนำและวิธีการทดลอง วิธีการก็คือเราจะตักตัวอย่างเซรั่มจาริไวท์เซรั่มมาประมาณครึ่งช้อน แล้วเราทำการหยดสารทดลองไปเพียงหนึ่งหยดเท่านั้นนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาทิ้งไว้ตามคำแนะนำคือ ห้า นาที เรามารอดูกันนะคะว่าเมื่อครบ ห้า นาทีแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครบ ห้า นาทีแล้วค่ะ ซึ่งหน้าชุดตรวจจะมีแถบสีไว้วัดว่าตัวเซรั่มหรือเครื่องสำอางที่นำมาตรวจนั้น เปลี่ยนเป็นสีชมพูมากน้อยแค่ไหนค่ะ แต่หากไม่มีการเปลี่ยนสีเลย มันก็แสดงว่าไม่มีสารปรอทค่ะ ยังคงสีใสเหมือนเดิม นั่นแปลว่าเซรั่มจาริไวท์เซรั่มตัวนี้ปลอดภัยนะคะ ไร้สารปรอท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากด้วยนะคะกับเซรั่มจาริไวท์เซรั่มค่ะ